สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมาดามเจนนะคะ วันนี้จะชวนคนรักสวยรักงาม มาสกัดน้ำมันแครอทเก็บไว้ใช้กันค่ะ แครอทนอกจากเราจะทานได้ประโยชน์แล้วนำมาทำเกี่ยวกับความสวยความงามก็เป็นประโยชน์เหมือนกันค่ะ ได้ประโยชน์ทั้งผิวหน้าผิวกายและเส้นผมเลยนะคะ ซึ่งในตัวแครอทเองจะมีสารเบต้าแคโรทีนสูง และมีวิตามิน A เมื่อนำมาสกัดเป็นน้ำมันแล้วก็จะมีทั้งสารต้านอนุมูลอิสระ มีทั้งวิตามิน A วิตามิน E เป็นประโยชน์มากเลยนะคะ เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ วันนี้จะใช้แครอท2หัวด้วยกันนะคะนำแครอทมาล้างทำความสะอาดแล้วปอกเปลือกค่ะ พอปอกเปลือกเสร็จแล้วเราก็จะนำมาขูดนะคะ ขูดเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เลยค่ะ หรือถ้ามีเครื่องปั่นก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนำไปปั่นค่ะ แต่วิธีนี้ก็จะง่ายสุดแล้วนะคะ พอขูดเสร็จแล้วก็เกลี่ยให้กระจายจานนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปตากแดดค่ะ จะใช้วิธีตากแดดหรือผึ่งลมไว้ในบ้านก็ได้เหมือนกันค่ะ และถ้าจะนำไปอบก็อบที่อุณหภูมิ 50 องศาเป็นเวลา 1 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ก็อบเสร็จแล้วค่ะ จะได้เนื้อแครอทที่มีความแห้งแบบนี้เลยนะคะ การที่เรานำแครอทไปอบหรือตากแดดก็เพื่อให้น้ำในแครอทระเหยออกไปนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาสกัดสารสำคัญที่อยู่ในแครอทออกมาค่ะ หาภาชนะที่เป็นขวดแก้วเล็กๆประมาณนี้นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันลงไปค่ะ เพื่อให้น้ำมันสกัดสารสำคัญที่อยู่ในแครอทออกมานะคะ และน้ำมันที่เราจะใช้สกัดก็คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ เทน้ำมันลงไปให้พอดีกับเนื้อแครอทค่ะ จากนั้นใช้ช้อนกดๆเพื่อกระตุ้นให้แครอทสัมผัสกับน้ำมันนะคะ จากนั้นก็ปิดฝาวางไว้ในอุณหภูมิปกติเป็นเวลา 1 สัปดาห์ค่ะ และในแต่ละวันก็นำช้อนมาคนกระตุ้นแบบนี้ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ครบ1สัปดาห์แล้วค่ะ สีสวยมากๆเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรานำไปกรองกันเลยค่ะ จะกรองด้วยกระชอนถี่แบบนี้ หรือจะกรองด้วยผ้าขาวบาง หรือจะเป็นกระดาษทิชชู่ชนิดแข็งก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็สกัดน้ำมันแครอทได้สีสวยๆแบบนี้แล้วนะคะ หาขวดแก้วเล็กๆมาใส่แล้วเก็บไว้ใช้ได้เลยค่ะ สำหรับวิธีใช้อย่างที่บอกไว้ น้ำมันแครอทสามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าผิวกายและเส้นผมนะคะ สำหรับผิวหน้าเมื่อล้างหน้าให้สะอาดแล้ว หยดน้ำมันแครอทลงบนฝ่ามือค่ะ แล้วถูวนไปมาให้ฝ่ามือร้อน จากนั้นก็เอาไปประกบหน้า แล้วกดหน้าเบาๆค่ะ น้ำมันแครอทจะช่วยให้ผิวเรามีความเนียนนุ่มชุ่มชื้น และช่วยปรับสภาพผิวให้กระจ่างใสได้อีกด้วยนะคะ สำหรับเส้นผมและหนังศีรษะใช้น้ำมันแครอทนวดหนังศีรษะเบาๆก่อนสระสัก 15 นาทีนะคะ แล้วสระผมตามปกติก็จะมีเส้นผมที่นุ่มสลวย และน้ำมันแครอทยังช่วยกระตุ้นการงอกของเส้นผม ช่วยทำให้รากผมแข็งแรงไม่หลุดร่วงง่าย มีประโยชน์มากแบบนี้น่าทำไว้ใช้มากๆเลยใช่ไหมคะ และยังสามารถนำมาผสมครีมที่เราใช้อยู่เป็นประจำได้อีกด้วยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำใช้ดูนะคะ ทำง่ายได้ประโยชน์เยอะแบบนี้ และขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องมาดามเจนด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ